สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอบเชยที่ดินพันล้านนะคะ วันนี้หนูก็จะพามาชมบรรยากาศทางไร่นะคะ ตอนเย็นแล้วก็ฝูงม้าค่ะไปชมกันเลยค่ะ ค่ะม้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวผู้นะคะ พันธุ์ Quarter Horse นะคะ ส่วนสูงก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เซนค่ะ ไปไปชมกันเลยค่ะ
อืม สูงใหญ่มากนะครับสง่าเลย
ค่ะ
ตัวนี้เป็นพ่อม้าตัวเดียวหรือมีอีกหลายตัวครับเนี่ย
ทั้งไร่มีอีกหลายตัวเลยค่ะ ตอนนี้
ในไร่เรามีม้ากี่ตัวครับเนี่ย
ม้าทั้งไร่ของเรานะคะ มีประมาณแปดสิบกว่าตัวค่ะ
อ๋อในไร่นี้ปล่อยม้าแบบธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทางไร่ของเรานะคะ ปล่อยม้าแบบธรรมชาติเลยค่ะ
พื้นที่ในไร่นี่มีความกว้างเท่าไหร่เอ่ย
ความกว้างประมาณ สองพัน กว่าไร่ค่ะ
โอ้โหกว้างมากนะครับก็จากแนวภูเขานู้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะจากแนว
จนถึงท้ายไร่นะหัวท้ายไร่เนี่ยมีความยาวรู้สึกว่าจะร่วมสองกิโลเลยนะ
ใช่ค่ะ
ม้าตัวนี้คือม้าที่จะขายนะครับตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ม้าตัวนี้คือม้าที่จะขายค่ะ
อายุกี่ปีแล้ว
อายุหกปีค่ะ
อ๋อท้องสี่เดือนแล้วอ่าท้องสี่เดือน
ใช่ค่ะท้องสี่เดือนแล้ว
ตัวนี้ก็เป็นลูกของมันนะครับลูกของเจ้าตัวนี้เลย
ใช่
พ่อของเจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าด่างตัวนั้นนะครับ Quarter Horse ตัวนั้นเลยนะครับพ่อของมันเนี่ยสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ส่วนเจ้าตัวนี้สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับตัวนี้แม่ม้าตัวนี้สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองเซนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แม่ม้าตัวนี้รู้สึกว่าซื้อมาแพงมากนะครับตอนนั้นเนี่ยซื้อมาตอนอายุสองขวบกว่าราคาเท่าไหร่นะ
แสนสองค่ะ
ซื้อมาแสนสองนะครับตอนอายุสองขวบกว่านะครับตอนนี้ท้องสี่เดือนแล้วแล้วจะขายเท่าไหร่ เนี่ย
ราคาเจ็ดหมื่นบาทค่ะ
อ๋อซื้อมาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทขายเจ็ดหมื่นนะครับ
ใช่ ใช่
ที่ขายเจ็ดหมื่นเนี่ยเนื่องจากเราได้ลูกมันเป็นตัวแทนแล้วนะครับก็คือตัวนี้นะครับได้ตัวนี้แล้ว นะครับ แม่ม้าตัวนี้เป็นอาราเบียนผสมเทอร์เบตนะครับ ซื้อมาจากฟาร์มมาที่ปากช่องจังหวัดโคราชนะครับราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่จะขายก็คือเจ้าตัวช็อกตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าที่เด็ดก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับเจ้าตัวช็อกตัวเนี้ย พ่อเขาคือเจ้าโนเบิลใช่ไหมครับตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ เจ้าโนเบิลค่ะ
เจ้าโนเบิลเนี่ยค่าตัวล้านกว่าบาทนะครับซึ่งทางไร่เนี่ยได้ซื้อน้ำเชื้อมันเอามาผสมนะครับก็คือค่าตัวหนึ่งล้านบาทนะครับ ตัวนี้จะขายเท่าไหร่นะครับเจ้าช็อกตัวเนี้ย
ตัวช็อกตัวนี้นะคะ ขายในราคาหกหมื่นบาทค่ะ
โอ้โหนะครับพ่อพันธุ์เขาล้านกว่าบาทนะครับขายลูกเนี่ยหกหมื่นนะครับตัวนี้มีอายุสามขวบใช่ไหม
ใช่ค่ะอายุสาม
อ่าเจ้าช็อกตัวนี้นะครับสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับอายุสามขวบนะครับ อ่านะครับตัวนี้เลยสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดส่วนเจ้าด่างเนี่ย Quarter Horse ตัวเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับตัวนี้เลยนะครับ ก็เท่ากับว่าเปิดขายแค่สองตัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เปิดขายแค่สองตัวค่ะ
ก็คือมีตัวนี้นะครับแม่ม้าตัวนี้ท้องสี่เดือน
ค่ะ
อายุหกขวบ ขายราคาเจ็ดหมื่นบาท
ค่ะ
ขายราคาเจ็ดหมื่นบาทแล้วก็ลูกเจ้าโนเบิลตัวนั้นขายราคาหกหมื่น
ใช่ค่ะ
ลูกเจ้าโนเบิลอายุเท่าไหร่นะครับสามขวบ
สามขวบค่ะ
อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็โทรมาสับมาพูดคุยกับน้องอบเชยได้เลยที่เบอร์
ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก สาม สอง ค่ะ
แล้วถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมในไร่ได้ไหม
เข้ามาได้เลยค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนล่วงหน้านะครับเพราะบางทีเราไม่ค่อยได้เข้ามาเราติดงานกันนะ เออประมาณนั้นนะครับบรรยากาศในไร่ก็ประมาณนี้ครับ ด้านหน้ามีทะเลสาบขนาดใหญ่
ใช่
ทะเลสาบเนี่ยมีปลาไหม
มีค่ะ มีปลาทุกชนิดเลย
โอ้โหปล่อยปลาไว้เยอะนะครับทะเลสาบของเราเนี่ยมีความกว้างเกือบประมาณสักสี่ร้อยฝาไร่นะครับ ก็เป็นทะเลสาบส่วนตัวขนาดใหญ่เลยนะครับ มีรั้วของเราก็คือภูเขาทั้งลูกนะครับเป็นรั้วของทางไร่นะครับ ตัวนี้เลย นะครับ ม้าตัวนี้ไม่เคยอาบน้ำนะครับเราปล่อยแบบธรรมชาตินะครับบางตัวก็จะผอมบางตัวก็จะอ้วนนะครับให้มันหากินแบบธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทางไร่ได้อัดอาหารไหมครับเนี่ย
ทางไร่ไม่ได้อัดอาหารเลยค่ะ ปล่อยบุฟเฟ่เลย
<laughs> ปล่อยบุฟเฟ่ก็หมายถึงว่าให้หากินเอาเองตามธรรมชาติครับไม่มีอาหารไม่มีหญ้าพิเศษที่มาให้มันกินเลยก็คือบางตัวก็อ้วนบ้างผอมบ้างถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
หากินแบบธรรมชาตินะไอตัวนี้เป็นตัวแสบประจำไร่นะครับเที่ยวไล่ขวิดตัวนู้นขวิดตัวนี้นะครับก็ต้องผูกเชือก อ่านะครับปล่อยไม่ได้เลยมันเที่ยวไปรังแกคนอื่นนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าถิ่นนะเจ้าถิ่นนะไปเดินตรงสี่ตรงห้ามันวิ่งชนเอานะตัวนี้ ถ้ามาก็ต้องระวังนะครับ ท้ายคลิปนี้มีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี บ้างครับ
ค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามอบเชยที่ดินพันล้านด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจให้หนูไปรีวิวขายที่ดิน ขายบ้าน ขายอสังหาริมทรัพย์ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก สาม สอง หรือทักไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ ตัวเลขทั้งหมดนะคะ เอ โอ บี underscore เอ โอ บี underscore เอ โอ บี ค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามอบเชยที่ดินพันล้านด้วยนะคะ